แม่ดูซิหนู ตอกเข้าไป อืมโอ้ยทีนี้หนูเจาะได้แค่นี้แล้วอ่ะปัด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 
ออกแล้ว
อืมระวังมือระวังมือ
ได้ยังออกยัง
ใกล้ละใกล้ละ
สวัสดีครับวันนี้คุณจะมาเล่นนี่ครับ
ใช่ค่ะ มันคือชุดขุดเจาะอัญมณีค่ะ เป็นของเล่น DIY นะคะ สามารถเอาหินที่ได้มาทำเครื่องเครื่องประดับได้ค่ะ เอาลุย แกะเลย
แกะไม่ได้แกะข้างหน้านี่อะไรแล้วบ้างไง
แกะได้ไหม <laughs> ได้เหรอ แม่แกะให้ดีกว่า
ครับเพิ่งครับ
ได้ครับมา
แกะได้ครับ
แกะได้ครับ อ่ะ แกะเลยครับ
เดี๋ยวต้องแกะตรงนี้ก่อน
เอาเลยแกะ อุ้ยกล่องขาดหมดหนู อ่า แกะเลยครับ
จะมีรอยตรงนี้ไป
อ้าว ฉีกหมดเลย อ่า ค่อยๆ ระวังร่วง ระวังร่วงครับ มา เดี๋ยวแม่มาเรียงให้ฟลุ๊คก่อนนะครับ
อืม
เอาค่ะ เรียงอุปกรณ์ให้ฟลุ๊คแล้วนะคะ หลังจากแกะกล่อง อันนั้นไว้ตอกลูก
ใช่เอาไว้ตก
อันนี้
ไว้ขูด
ไว้ขุดเจาะ อันนั้นไว้ปัด ใช่ไหมครับ
ปัดแน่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 
ครับ เดี๋ยวให้แม่ดูก่อนให้หมดใกล้ๆ มันเป็นแบบนี้เนาะ เป็น เป็นหัวใจอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ให้เป็นเชือกไว้ทำเครื่องประดับได้ค่ะ เอาเริ่ม ระวังมือนะครับ ระวังมือนะครับ ใช่ไหมอ่ะทำอีก ทำอีก อ่ะขุดอีกลูก ระวังมือ ระวังมือ ระวังมือครับ ได้ปะเอาอีก เอาอีก ตุ๊บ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 เอาที่เจาะสิลูก ที่เจาะ ที่เจาะ ตุ๊บตุ๊บ มาดิ ระวังมือนะครับ อืม อ่ะ เอาทุบอีก ทุบอีก เอาที่เจาะทุบ ขุดขุดขุดไป เออ ได้แล้ว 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 อ่ะ เอาอีก เอาอีกลูก
ปัดก่อน
ปัดก่อน อ่ะ ปัดก่อน ปัดก่อนนะครับ
เอ้า
อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เอาลูก ระวังมือ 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 แม่ดูสิหนู ตอกเข้าไป อืม โอ้ย ได้ปะ ไหน ทีนี้หนูเจาะได้แค่นี้แล้ว อ่ะ ปัด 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 เอา เอาอีก เอาที่เจาะมา เจาะมาครับ วันนี้ฟลุ๊คจะหาอัญมณีเจอไหมเนี่ย โอ้ย ฟลุ๊คจะหาอัญมณีเจอไหมเนี่ย เอาเอาที่ปัดเอาที่ปัดไหม
เจอ
อืม
เจอดิ
ไหนนี่เป็นรูยังมึงเมื่อกี้ เออ ใกล้ละ ใกล้ละ อ้าว โอ้ย ทำดีๆลูก ทำดีๆ ระวังมือ ระวังมือ ทำเบาๆครับ ทำเบาๆ อุ้ย โอ้ปัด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  ปัด เอาที่เจาะมาเจาะนะ โอ้เอาค้อนกับที่เจาะไงมันได้เร็ว
ปัก
ถ้าเอามือจับมามัน
ปัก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 
อืมระวังมือครับ
ปัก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 
ระวังมือนะ
ปัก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 
วางมือครับอุ้ยกระเด็นเลย
กระเด็น
เด็นติดเสื้อฟลุ๊คเลยอ่ะ อ้าวฟลุ๊คมาดูสิอ้าวหนู เจาะอีกสิเจาะอีกสิ ไหน
เอ๊ะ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 
ได้ยังเอาที่ปัดมันปัดมันสิ
โอ้อมอม เดี๋ยวเทออกเลยดีกว่า
อาเทออกอาเทออกอ่ะ
ยังไม่มีเลย มันเป็นรอยๆอ่ะ
ลอยลอยไหนอ่ะเอาขุด
ต้องตักก็ได้
ขุดตักไหม ได้ป่ะ
เดี๋ยวต้องเทออกเลย
อาเทออกอ่ะ อ่ะขุดต่อ วางมือ
มันจะฟีไฟไอ้ที่ระบาด
วางมือครับวางมือครับ อืมแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอ๊ะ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 
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้โห อุ้ย
ไหน อุ้ยแม่เห็นแล้วเห็นแวบๆเอาหัวออกมาหัวออกมาครับ หัวออกมาครับแม่ดูบ้างอุ้ยแม่เห็นแล้วเอาเร็วเร็วเร็วขุดขุด
นี่ไงทางนี้
ขุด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  อืมขุดขุด ขุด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 
นี่นะ
ขุดขุดขุด
เนี่ย เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ดูสิ ว้าวอัญมณีแล้วเจออัญมณีระวังมือระวังมือ
ปัดปัด
เออ ปัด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  เออ เจอแล้วสีอะไรอะลูก สีสวยเหมือนกันนะเนี่ย
พาเป็
ปัดปัดให้แม่ดูหน่อยสิ
เนี่ยเป็นไง
อุ้ยสวย อ้าวขุดต่อ
เนี่ยเป็นแบบนี้เลย
เออเอาแงะเอาแงะหน่อย
เดี๋ยวปัดก่อนจะไม่ต้องปัดนี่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 
อืม
อันน้ำปลาลีจะแล้วออกแล้ว
อืมระวังมือระวังมือ
ได้ยังออกยัง
ใกล้ละใกล้ละ ใกล้ละ เอาออกไหม ให้แม่ช่วยไหม ให้แม่ช่วยงัดไหม
เนี่ย
ระวังนิ้วระวังนิ้ว ระวังนิ้ว
เนี่ย
อืม ให้แม่ช่วยปะล่ะ แม่ช่วย แม่ช่วย เอาวางก่อนวางก่อนให้แม่ช่วยงัดนะ เอาฟุกจับหน่อย ฟุกจับของหน่อย นี่แล้ว ออกแล้ว
เดี๋ยวไปล้างก่อนล้างแล้ว
ฟุกไปล้างน้ำมาแล้วนะคะ ไหนดูสิ โอ้สีสวยมากเลย มันออกแดงๆอะลูก ฮะ อ่ะหนึ่งเม็ด มีอีกปะเนี่ย
นี่ เดี๋ยวฟุกเอารูปภาพไปดูนี่มีข้างหลัง
<laughs> พาไปดูมีอีกเหรอ
นี่
อ่ะลองลองฟังแบบนู้นไม่มีไหม
อุ้ยแข็งยังเนี่ย
ฟังแบบนี้มั่งอะลูก ฟังแบบนี้มั่งมีไหม อ้าวขุดต่อ เฮ้ย หุยเจอเหรอ เจออีกเม็ดหนึ่งแล้ว
ขุดได้หน่อย
อ่าระวังมือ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 
นี่ ทำให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับ เดี๋ยวแม่ทำให้ แม่ขุดให้นะ ทีเนี้ย อ่ะฟุกหยิบออกมา
นี
แม่
่
แม่ขุดให้ฟุกแล้วอ่ะฟุกไปล้างก่อน
เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนเดี๋ยวไปล้าง
ไหนล้างแล้วเป็นสีอะไรบ้าง ช่วยแม่ดูหน่อย โอ้สีม่วงสวยมาก ล้างแล้ว โอ้ เอาแหละ ฟุกไม่ไหวที่จะขุดแล้วใช่ไหมครับ แม่แม่ต้องไปช่วยขุดเนาะ สรุปน้องฟุกได้ คือน้องฟุกไม่ได้ขุดแล้วนะคะ ไม่ให้แม่ขุด โอ้ดูสิไหนเปิดให้แม่ดูสิ โอ้หินสีสวยมาก แม่เป็นคนขุดให้
เดี๋ยว ใช่ครับ
แล้วน้องฟุกก็เอาไปล้างน้ำ บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนครับ บ๊ายบาย
บาย
ไปก่อนนะครับ
ดูครับ
โอ้